สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ทิพย์พามาสู่โรงงานผลิตภัณฑ์ของวีจิเน่นะคะ ใครๆก็สงสัยว่าทำไมวีจิเน่คนซื้อซ้ำเยอะมากและก็ทานแล้วเห็นผลชัดเจน วันนี้พี่ทิพย์จะพาทุกคนมาไขข้อสงสัยค่ะ ซึ่งโรงงานนี้มีมาตรฐาน จี เอ็ม พี เอส เอ ซี พี และฮาลาลค่ะ พี่ทิพย์บอกเลยนะคะ ใครได้รับประทานค่ะ นอกจากเห็นผลชัดเจนแล้วจะปลอดภัยค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ทิพย์จะพาทุกคนเข้าไปชมในโรงงานการผลิตกันเลยค่ะ
สองหนึ่ง
อันนี้คือห้องวิจัยและพัฒนาสูตรของเรานะคะ ในแบรนด์จุฑาทิพย์ตัวสมุนไพรสำหรับผู้หญิงวีจิเน่ค่ะ เรามีผู้เชี่ยวชาญในด้านการวิจัยและพัฒนาสูตรโดยเฉพาะค่ะ ซึ่งเราใส่ใจการผลิตทุกขั้นตอนค่ะ เดี๋ยวพี่ทิพย์พาทุกคนชมนะคะว่าแต่ละขั้นตอนคร่าวๆเป็นแบบไหนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรามาดูก่อนว่าตัวสมุนไพรของสมุนไพรวีจิเน่เนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยวขอเชิญน้องอธิบายคร่าวๆหน่อยนะคะ
ในสูตรสมุนไพรวีจิเน่นะคะ จะมีสารสกัดที่อัดแน่นด้วย Isolate soy protein นะคะ ตังกุย extract ค่ะ rosehip extract ค่ะ Safflower extract นะคะ ขิงค่ะ โกจิเบอร์รี่ค่ะ กระชายดำค่ะ คอลลาเจนเปปไทด์นะคะ แล้วก็ขมิ้นชันค่ะ
มาสู่ขั้นตอนในการวัดความชื้นของผลิตภัณฑ์นะคะ น้องผู้เชี่ยวชาญก็ลงมือค่ะ แกะผงสมุนไพรนะคะ เทใส่เครื่องวัดความชื้น ตัวนี้นะคะ วัดความชื้นช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
ตัววัดความชื้นนะคะ อันนี้ก็จะช่วยเรื่องความชื้นของผงอะค่ะ ว่าผงที่เราก่อนจะไปบรรจุเนี่ยชื้นไหม ค่าความชื้นอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยค่ะ
อืมตัวนี้นะคะคือวัดความชื้นแล้วว่าผงเราเนี่ยมีความชื้นกี่เปอร์เซ็นต์เวลาไปบรรจุอะค่ะ ป้องกันการที่ตัวแคปซูลมันจะเกาะตัวกันนะคะ ค่าความชื้นต่างๆวัดแบบละเอียดแล้วก็มาจดวิเคราะห์นะคะ ทุกขั้นตอนแบบละเอียด ใส่ใจคุณภาพจริงๆค่ะ ด้วยสมุนไพรผู้หญิงวีจีเน่ตัวนี้ เมื่อถึงเวลาแล้วนะคะ น้องก็จะเปิดมาดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลเป็นยังไง เดี๋ยวให้น้องผู้เชี่ยวชาญอธิบายทุกขั้นตอนค่ะ เราใส่ใจคุณภาพมากๆจริงๆค่ะ เดี๋ยวถึงเวลาแล้วค่ะทุกคนมาดูกันเลยนะคะ สามนาทีค่ะ แล้วก็เปิดมาดูนะคะ อันนี้ผลเป็นยังไงบ้างคะ ช่วยอธิบายหน่อยค่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะ สีผงยังปกติอยู่นะคะ แล้วก็ความชื้นอยู่แค่ ศูนย์จุดหกเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ เองค่ะ ถือว่าไม่ชื้นเลยค่ะ
อืม อันนี้ผลออกมาดีนะคะ จากการจดวิเคราะห์นะคะ ก็คือไม่มีความชื้น สามารถสู่ขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ เวลาเราบรรจุนะคะ ในตัวกระปุกค่ะ ความชื้นจะไม่มีค่ะ การเกาะตัวของเม็ดแคปซูลนะคะ จะก็ไม่เกิดปัญหานี้อย่างแน่นอนค่ะ มาสู่ขั้นตอนนี้นะคะ คือเป็นขั้นตอนในการวัดปริมาณของตัวแคปซูลค่ะ ตัวแคปซูลสมุนไพรของเรานะคะ จะมีส่วนผสมของสมุนไพรอัดแน่นในเม็ดแคปซูลเลย ปริมาณ ห้าสิบห้า กรัมค่ะซึ่งทุกแคปซูลนะคะ เราจะมาวัดและจดบันทึกโดยผู้เชี่ยวชาญทุกครั้งค่ะ ส่วนผสมที่เราพูดเป็นข้างต้นนะคะ ของสมุนไพรผู้หญิงวีจิเน่ แต่ทุกคนรู้ไหมคะ จะมีส่วนผสมเด็ดๆอยู่ตัวหลักๆอยู่ แล้วผู้หญิงทุกคนพลาดไม่ได้ตัวนี้เลยค่ะ ตัวฟิตคอลลาเจนค่ะ ตัวนี้นะคะ สาวคนไหนอยากชะลอวัยนะคะ อยากผิวเต่งตึงเต่งตึงเต่งปลั่งนะคะ พี่ทิพย์รับรองค่ะ จากตัวนี้ค่ะ และอีกตัวนึงค่ะ ที่สาวๆกลัวมากที่สุดคือทานสมุนไพรผู้หญิงแล้วกลัวอ้วนค่ะในส่วนผสมของสมุนไพรผู้หญิงตัวนี้นะคะ จะมีขิงค่ะ ขิงตัวนี้นะคะ ปรับสมดุลภายในลม แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ขิงตัวนี้สามารถลดหน้าท้องของเราได้ด้วย ผู้หญิงที่กังวลทานสมุนไพรผู้หญิงแล้วอ้วน น้ำหนักเยอะ แล้วก็เจริญอาหาร สมุนไพรวีจิเน่ค่ะ รับรองคุณทานแล้วไม่อ้วนแน่นอนค่ะ